นี่เรามาเที่ยวที่สวนสัตว์เชียงใหม่ สวยมากเลย อุ้ยยีราฟตัวอย่างใหญ่ โอ้โห ดูยีราฟสิ ตอนนี้อยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ นี่มาเขาทางนี้ครับ ไปเลยเดินไปเลยพาน้องพาไป ไปเลย
อะไรพาน้องด้วยอะไรพาน้องด้วยก็
ไปพาน้องไป เดินตามพี่เลย เนี่ยยีราฟเนี่ย โอ้โหมีม้าด้วย ยีราฟคอยาว พี่โอเห็นยีราฟไหม ให้อาหารยีราฟ ชอบเหรอลูก
ทำไมคอมันไอเรื่องทำไมคอมันยาว
อร่อยใหญ่เลย
หมดแล้ว
อร่อยเลย
หมดแล้ว
นี่น้องธีโอปอนยีราฟ
อีกให้อีกให้อีกให้อีก เดี๋ยวให้ โอ้โหเก่งจังเลยวะ ให้อ่ะให้คนนี้
นี่ป้อนอาหารสัตว์
อ้าว
<laughs>
มาป้อนตรงนี้เลยมาตรงนี้เดี๋ยวมาให้คนนี้ เรียกมา เรียก เรียก ฮะ
อันนี้มันกินอะไร
ครับ
มันกินใบอะไรอ่ะ
มา อันนี้ว่าอันนี้ว่า ไอ้ตะโขกไงนี่
นี่ม้าลาย มีม้าลายด้วย ม้าลายตัวใหญ่ ลายสวยมากเลย โอ้ยที่โอขี่ฮิปโปเลยเหรอ นี่ฮิปโป ไหน พี่ขึ้น ธีโอขึ้นฮิปโปเหรอ
ให้พี่ขึ้นอ่ะขึ้น
นู่นพี่ไปแล้ว พี่ไปแล้ว เร็วเร็วเร็วทำไมวิ่งลายเอียงอย่างนั้นล่ะลูก
ไปดูอากาศดิ
โอ้ยวิ่งอย่างเร็วดูดิ โอ้ล้มซะเนาะ โอ้ย หนูวิ่งเร็วมากเลยดูเด็กคนนี้ วิ่งอย่างเร็วเลย
เมื่อไปทางไหน ทางนี้นะ ยังมีแพนด้าอยู่ไหนวะมีแพนด้า
มีแพนด้าว่าต้องจ่ายเงินอีกรอบหนึ่ง
จ้างเข้าไม่ต้องไปดูหรอกเรื่องตัง
ใช่เหรอ
ต้องจ้างเข้าอีก
มันเขาพูดไง
เราก็ดูอันที่ไม่ได้จ้างนี่แหละ ไม่เห็นอย่าง
อันนี้เราอยู่ตรงไหนวะมันจะไปยังไง
เสือดำ เสือดำ
เสือดำ ไม่เสือดาวโอ้เสือโคร่งด้วยตรงนี้
มาแล้วมาแล้ว เสือน่ากลัว โอ้ เสือดาว เสือดาวนอนหลับ เห็นไหมครับ เห็นเขานอนไหมน่ะน่ะเนี่ยน่ะ
นอน
เขานอนเล่นอยู่น่ะ
เขานอนเนี่ยเขากินแตงโมเนี่ย
นกยักษ์ นกกระเรียน เนี่ย นกกระเรียน งอนคู่
นก
นกอยู่ในกรง
เขาอ่านออกเหรอ อ่านว่าอะไร
พอแล้วพอละ นกกระเรียนงอนผู้เฒ่า
ตามหาอยู่ตามหา
นก โอ้กรงอย่างใหญ่เลยเนาะ
โอ้เขามักจะมาเชียงใหม่สวนสัตว์นี่เขาดีเลย
นกบินมาสิ อยู่ข้างบนก็มี เกาะอยู่ข้างบน เด็กน้อยวันนี้มา พาเด็กมาดูสวนสัตว์ที่เชียงใหม่ <laughs> เยอะมาก
ที่ไหนเหรอ อันนี้โทรศัพท์
โอ้ยมีหงอนด้วย หงอนสวยมากเลย เหมือนดอกไม้เลย เห็นไหมเห็นหงอนมันไหมนะ
เห็นไหม
สวยมากเลย
โอ้โทรศัพท์ผมเอามา
แม่ไหนหนึ่งผมคุยแม่ฝากด้วยนะแม่ แม่หนึ่งฝาก
นก
นกกระเรียน
นกกระเรียน
ธีโอดูอะไรครับธีโอดูอะไรครับ นกเหรอ
นก นกทำอะไร นกกำลังทำอะไรอยู่นะ ทำอะไรอยู่
เนี่ยเดี๋ยว
กวางเยอะ กวาง โอ้ตัวใหญ่
ป้อนอาหารละ
เห็นกวางไหม
ป้อนอาหาร
จะกวางแล้ว โอ้โหป้อนข้าวป้อนอาหาร ป้อนอาหารพี่กวาง
โอ้เดี๋ยวป้าเนี่ยจำอย่างนี้ น้องมาป้าเนี่ย
กวางอย่างเยอะเลย โอ้โหเยอะมาก
อะไรเหรอ
นี่เอาโลเนี่ยนี่เอาไอ้ปะติวนี่ปะติวนี่
เขาเอียงคอกินเลยนะ
นี่พาโฟกูเลย
<laughs> เอาใหม่เพื่อนนะ หมดแล้วพี่โอมานี่มาดูกวางนี่ เนี่ย
โอ้ลูกกวาง
ไม้เดี๋ยว
กวางตัวอย่างใหญ่เลยดูดิ
ไป
不就干嘛？你说这买听见吗？不丢你，不丢你，不丢你，不丢你呢？不丢你。
ให้อาหารพี่กวาง โอ้โห
不丢。
อิ่มแล้วมั้ง เนี่ยพี่กวางอิ่มยัง เอ้าหล่นเลย
โอ้มั่งกันจะจ้องไปนิดนึงนะ
ให้อาหาร <laughs> กวางอยู่บนภูเขา มีรถนี่รถนี่ พากันไปดูกวางกันนะ อยู่ข้างบนนู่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 น โอ้ยลิงกระรอกเนี่ยน่ารักเลย
哦，这跟那个带儿子来动物园那种，就带
อุ้ยน่ารักมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
儿子来动物园。
นู่นนู่นนู่นปีนอยู่ข้างบนก็มี โอ้ยปีนขึ้นแล้วปีนขึ้นละ
แบบนี้ก็
ปีนปีนปีนได้หยอกกัน หยอกกันอยู่ข้างบน ดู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  นู่นนะอยู่ข้างบน
ลงไปน้ำ